สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องนาคบัวจะพาท่าน มา พูดคุยและทำความรู้จักกับ ชาวบ้าน ที่หาหอยขม คือมางมหอยขม ในคลอง บ้านคลองประกายชาวบ้านที่มางมหอยนี่ ท่านมาจาก บ้านนาชักหวาย ตำบลท่านางามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ทั้ง สองผัวเมียครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป พูดคุยและสอบถาม การ มางมหอย เพื่อไปจำหน่ายหรือว่าเอาไปเลี้ยง หรือว่าเอาไปประกอบอาหาร ก็เดี๋ยวเราก็จะไปพูดคุยกันครับท่านผู้ชม อาชีพ งมหอยขม หรือว่า และหอยเชอรี่
ผมก็ไม่ถึงจะมุด
นาชักหวายแถวแถวนาชักหวายนี่มีงมหลายเจ้าไหม
ไม่มี
ไม่มี
มีเราเจ้าเดียวเนี่ยนะ
เพราะว่าขายส่วนมากคนในเมืองก็จะสั่ง
ไม่หมายถึงว่างมอาชีพงมหอยขายเหมือนแกเนี่ยมีกี่เจ้าไหม
โอ้ยเมียหนูก็ไม่ได้อาชีพหนูหยุดงานก็มาทำ
จุด
หนูเพิ่งมาวันนี้แหละ
นาชักหวายแล้วก็อะไรไว้ไอ้ที่เขามีจระเข้
ไอ้ ยายมราช
คลิป จระเข้หนองหัวยาง นี่จะเอาตัวเล็กไปเลี้ยง
เอาตัวเล็กไปเลี้ยง
แล้วก็ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ขายทางเฟซ
ขาย
เฟซชื่ออะไรที่เขาซื้อ เฟซแกที่ขายขายหอยลวกอะ
ไอ้มามันใช้เฟซอะไรมันแม่ง
ไม่รู้
มันใช้ <coughs> ของเอหรือวิชัยวะ
ไม่รู้
มันใช้เฟซก้าเนาะ
เวทมัน
เฟซมันเหรอ
อืม
โอ้พอเฟซมันก็นั่นน่ะดิ
อะไร
อะไรใช่เปล่า เฟซ
คนสวย
ไม่รู้
ชื่อเฟซคนสวย
เนี่ยนะ วิชัยหรือช่างเอ๋
วิชัยช่างเอ ติดต่อได้ตามนี้ แต่ผมว่าเรื่องอะ
หนูเห็นในคลิปอ่ะเขา
ซื้อวงมาเจ็ดวง
ใช้ ไอ้นั้นอ่ะ
ใช่อะไรอะ
บ่อไอ้ไหลฟองพยางทำบ่อ อะไรไม่ค่อยงาม
อ๋อไอเนี้ยเหรอ
จ้ะ
ดินเขาขุด
นาเขามันเตี้ย
หมายถึงเราหาดินที่อื่นเองที่ดินเหนียว คลองหนองหัวยางก็ได้นะ กลัวตัวเงินตัวทองก็กินหมด
โอ้โหมันเดินบนถนนเนี่ยโอ้โหตัวถ้าเบาะรถนู่นน่ะเบาะรถมอเตอร์ไซค์น่ะ บีบแต่มันยังไม่อยากจะหนีเลย
เนี่ยตรงนี้เยอะแกแค่ข้าเอาไม่ถึงอะ
ขุด
แก
ขุดบ่อดินเลี้ยง ใส่พยางรองอย่างเขาว่าแหละ
ไม่ต้อง
คูณสอง
สามคูณสอง
หรือสามคูณสาม
สามคูณสองพอ
โหได้หลายๆบ่อนะถ้ามันเจริญงอกงามผมว่า ผมว่าดีกับทำนาอีกแล้วนาปุ๋ย
วงเดียวไม่ครบนะ
อ๋อ
ตอนนี้เขาขยายไปเจ็ดวง
ยังไม่ถึง
ขยายไปเจ็ดวงอะ เลี้ยงก็บอกเลี้ยงไม่ยาก
มีแล้ววันน้ำลึกกว่า
เพราะว่าเอาใบหม่อนให้มันกิน ทางมะพร้าวงั้น
ทางมะพร้าวที่ชอบมากเลยแล้วก็ ต้องเก็บตอนขึ้นใหม่ๆ
มันมันไม่ค่อยมี
อันนี้หอยที่มาจากนาชักหวายชื่ออะไรนะ
เอ๋ครับ
เอ๋นาชักหวายสองคน สามีภรรยาผัวเมียกันเนี่ย ปกติก็ทำงานวันนี้ว่างบอกมางมหอยในตัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชม หอยขมตัวใหญ่เลย ตัวเล็กก็มีแต่ แต่คุณเอก็ว่าจะเอาไปเลี้ยง นะครับไปเลี้ยงในวงแต่ก็ยังไม่เคยเลี้ยงนะจะจะลองไปหัดเลี้ยงใช่ไหม
ใช่
จะลองไปหัดเลี้ยง ครับ ส่วนนี้หอยหอยหอยเชอรี่ หรือหอยโข่งเนี่ยอย่างเงี้ย หอยเชอรี่ยำก็กินอร่อยนะ สามถังเลยครับเนี่ยนะ
ที่หายากพวกสั่งยังหาหาให้ไม่ได้เลย
นี่ครับคุณเอ๋นาชักหวาย ตำบลในเมืองว่าตำบลท่าท่าโพหรือท่าทอง
ตำตำบลท่านางงาม
อ้าวท่านางามเหรอนาชักหวายเนี่ยนะ ผมก็นึกแค่แค่ว่าเลี้ยงอยู่ตำบลท่านางามเหรอ
ตำบลท่านางงาม
โอ้ ไปเลี้ยงได้หลายตัวเลยเนี่ย หอยเล็กเนี่ย พูดถึงว่ายำ ยำหอยเชอรี่แม่ เลยละ
พวกชอบ
บางคนเขายำที่อร่อยอร่อยนี่ เคี้ยวไม่ค่อยขาด
เมื่อก่อนเกลื่อนเลยเนาะมันฆ่าตายกันหมด
โอ้ไม่รู้จักกินนะเนาะกลัว
เดี๋ยวนี้เขา
เดี๋ยวนี้หายากอีก
หายาก
หอยไอ้นกปากห่างเอาไปกิน ได้เยอะเลยเนี่ยทีแล้วน่าจะถึงร้อยโลไหมนะ
โอ้ไม่ถึงนะ
สามถังเนี่ย
แค่ประมาณ
ฮะ
สิบกว่าโล
สั่งได้สิบโลกว่า
สองถังนะ
เคยเคยมางมแล้วสองถังนี่ได้เท่าไหร่สิบโลกว่า
ได้ประมาณนั้นสิบสิบโลกว่า
สิบโลกว่าก็ห้าร้อยกว่าบาท
เต็มกระสังก็สิบเอ็ด
โลห้าสิบอะ สิบโลกว่าก็ได้ ห้าหกร้อย
ห้าร้อย
แต่เราได้หอยน้อย แล้วเข้าไปดูนะผมช่อง YouTube นาคบัว พาท่านมาดู ท่านผู้ชมมาดู คนงมหอยขมหอยขม คุณเอ๋กับคุณอะไรนะ
แรม
เอ๋คุณเอ๋กับคุณแรม เนี่ยเนี่ยมาในคุณแรมได้ สองกำมังรวมแล้วได้ โหก็ได้เยอะอันนี้ นี่ตัวใหญ่ก็เยอะ
อันนี้ไม่มีตัวน้อย
ตัวใหญ่เยอะ ตัวที่สวยงั้นเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ เอารถยนต์มาแต่โมงสี่โมงเช้าถึง จะกลับแล้ว อ่ะขอบคุณมากทั้งสองท่านครับคุณเอ๋กับ คุณอะไรนะคุณคุณแรมเมื่อกี้ ครับ โชคดีนะครับ
ไม่อยู่หรอ
จะตาม
อยู่
มาเมื่อไรก็
ไปทำงานชาวบ้าน
ว่างเมื่อไรก็มา
วางก็มา
เนี่ยวางก็มาหา
พอเป็นช่างฉาบช่างก่อสร้าง รับเหมาต่อเติม
เปิดยัง
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ช่องนาคบัว อย่าลืมครับท่านผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ